สวัสดีครับผมผมนายนาจานนะครับผม อ่ะ มื้อนี้ กะสิมาแนะนำนะครับอ่ามาแนะนำการดีดพิณนะครับผมลูกฝึกลูกฝึกเฮ็ดจังใดให้นิ้วเร็วนะครับผม ฝึกแยกประสาทนิ้วฝึกจังใดให้นิ้วเร็วนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้สิเป็นคลิปสำหรับผู้ที่ มีความรู้เบื้องต้นมาแล้วเนาะครับเนาะอ่าอันนี้บ่เป็นคลิปสำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้ผมสิแนะนำ ให้ผู้ที่ อ่ามีพื้นฐานมาแล้วก็คือสามารถเล่นได้ สี่นิ้วแล้วนะครับผมผู้ใดฝึกสี่นิ้วได้ อ่าผมก็สิมีลูกอ่าเทคนิคดีๆมาแนะนำนะครับในการฝึกแยกประสาทนิ้วอีกให้นิ้วมันคล่องให้นิ้วมันเล่นได้ไหลลื่นให้นิ้วมันเล่นได้เป็นระบบนะครับผมอ่าการฝึกที่ถูกต้องนะครับผม อ่าแล้วก็สิมาบอกอ่าแต่ละช่องแต่ละนิ้วเลยนะครับดีดขึ้นดีดลงแบบใดมื้อนี้ก็สิมาเจาะรายละเอียดกันนะครับเป็นลูกฝึกนะครับลูกฝึกลูกลิกที่ผมใส่ประจำแล้วก็ อ่า เป็นการฝึกกำลังนิ้วนะครับการฝึกกำลังนิ้วให้มันแข็งแรงให้มันสัมพันธ์กันนะครับมือซ้ายมือขวานะครับ อ่าลูกลิกที่ อ่าเอามาแนะนำมื้อนี้ก็หลายๆคนก็อาจสิ คุ้นหูนะครับอ่า นะครับคือลูกนี้นะครับผม อ่าคือลูกนี้ครับลูกนี้ครับ อ่าเราสิมาฝึกลูกนี้กัน อันนี้เป็นลิกนะครับเป็นลิกฝึกนะครับเป็นลูกฝึกอ่านิ้วเลยนะครับ อ่ามันสิเล่นได้ทั้งสี่นิ้วนะครับผม อ่าคืออย่างที่ผมบอกไปเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ อ่าเป็นคลิปสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานมาแล้วสามารถฝึกได้สี่นิ้วแล้วนะครับผม อืมฝึกได้สี่นิ้วแล้วเนาะครับเนาะเขาก็สิมาฝึก อ่า ทักษะให้มันพัฒนาขึ้นอีกนะครับให้มันเร็วให้มันคล่องนะครับผม อ่ะผู้ที่ฝึกสี่นิ้วได้แล้วก็มาเริ่มกันเนาะครับเนาะอ่า อ่ะจูนสายที่เก่าครับมีลามีที่เก่านะครับผม จูนสาย A minor ปกตินะครับมีลามีปกตินะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยเนาะครับเนาะ อ่านี่ครับผมเสียงลานะครับผม สายหนึ่งนะครับอ่าเสียงลานะครับ ลาแล้วก็สะบัดปิกนะครับลา แล้วก็มีนะครับมีลา มีซอนลา โด ที ลา มีอ่ะลาซอน ลา มีซอนลา อ่าฝึกตัวโน้ตก่อนครับให้จำตัวโน้ตเด้อครับเด้ออ่ะ ลา มี ซอน ลา โดทีลาซอน ลามีซอนลา อ่านี่ครับเพราะว่ามันต้องเล่นสี่นิ้วด้วยครับเด้ออ่าฝึกบังคับนิ้วแบบนี้ครับผมบังคับนิ้วอ่านิ้วซี่นะครับผมเสียงลานะครับนิ้วซี่ อ่าสะบัดปิกนะครับผมกอปิกกอปิก อ่าเขาได้เสียงลาแล้วบัดนี้มาดีดลงนะครับผมดีดลงที่ เสียงมีสายสองนะครับผม ลามีดีดลงนะครับผมดีดลง นิ้วกลางให้บังคับนิ้วให้ได้นะครับเด้อ อ่านิ้วซี่ให้กดไว้นะครับผมอ่านิ้วนางไอ้นิ้วกลางอ่าเสียงมีนะครับผมมีต่ำนะครับผมให้ ให้ใส่นิ้วนิ้วกลางดีดลง บังคับนิ้วให้ได้นะครับเด้อนิ้วต้องเรียนตามผมนะครับผม มี อ่า ซอน ซอนใส่นิ้วก้อยนะครับผมมีซอน อ่าซอนใส่นิ้วก้อยนะครับเสียงมี อ่าสายสองนะครับเล่นอยู่บนสายสองเสียงมี นิ้วกลางดีดลง แล้วก็นิ้วก้อย เสียงซอน ดีดขึ้นนะครับผม แล้วก็ไปดีดลงเสียงลาสายหนึ่งนะครับดีดลง อ่าลา มีซอนลา อ่า มีให้ดีดลงนะครับเด้อนิ้วกลางดีดขึ้นเสียงซอน นิ้วก้อย ดีดลง อ่าตัวลานะครับผม อ่า ต่อไป อ่าเสียงเสียงโดเสียงโดตัวนี้ใช้นิ้วนางนะครับ นิ้วนางเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาที่ฝึกนิ้วนะครับเป็นลูกฝึกนิ้วนะครับผม อ่า โดนะครับผม ดีดขึ้นนะครับเสียงโดดีดขึ้นนิ้วนาง เสียงที นิ้วกลางเสียงทีนิ้วกลาง ดีดลง แล้วก็ เสียงลาดีดขึ้น มาดีดลงเสียงซอนสายสอง ดีดขึ้น อ่าเสียงลาสายหนึ่ง มาดีดลง มี ซอน ดีดลงนะครับผมดีดลงแล้วก็ดีด ดีดขึ้นอ่าเสียงซอนดีดลง จบที่เสียงลานะครับผมงงไหมครับงงเนาะเอาไหมเอาไหมนะครับผมว่ามันที่สับสนเนี่ยในการดีดขึ้นดีดลงเนาะครับเนาะอืม อ่าตัวโน้ตผมบอกไปแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวมันสิงงนะครับเดี๋ยวผมสิบอกตำแหน่งการดีดขึ้นดีดลงของนิ้วนะครับเนาะเสียงเสียงไอ ตัวโน้ตผมบอกไปแล้วก็คือลา มีซอนลาโดทีลาซอนลามีซอนลาอ่าตัวโน้ตเขาได้แล้วบัดนี้ ผมสิบ่บอกตัวโน้ตเด้อครับบัดนี้ผมสิบอกดีดขึ้นดีดลงอยู่หม่องใดนะครับผมมันสิงงนะครับผม เอาดีดขึ้น ไอ้ดีด <laughs> ดีดลงดีดลงขอโทษนะครับอ่าขออภัยนะครับผม <laughs> ดีดลง อ่าเสียงลาดีดลงก่อน แล้วก็มาดีดลงใส่นิ้วกลางนะครับเด้อนิ้วกลาง อ่า นิ้วก้อยดีดขึ้น นิ้วซี่ดีดลง นิ้วนางดีดขึ้น นิ้วกลางดีดลง นิ้วซี่ดีดขึ้น นิ้วก้อยดีดลง นิ้วซี่ดีดขึ้น ดีดลง นิ้วกลาง นิ้วก้อยดีดขึ้น อ่า คือดีดสลับนะครับดีดสลับนะครับดีดสลับทุกตัวโน้ตนะครับ อ่าสิเป็นแบบนี้ อ่าดีดสลับทุกตัวนะครับเด้อเริ่มจากการดีดลงก่อนนะครับผม เริ่มจากการดีดลง อ่าสะบัดปิกกอปิกก่อน แล้วก็มาดีดลง อ่าสายสอง แล้วก็ดีดสลับทุกตัวโน้ตเลยครับบัดนี้ อ่าค่อยๆฝึกไปครับเอาซ่าๆก่อน นี่เขาสิได้ทุกนิ้วเลยนะครับเขาสิได้สี่นิ้วเลยฝึกความแข็งแรงของนิ้วฝึกความสัมพันธ์ของมือซ้ายมือขวานี่เป็นลูกฝึกที่ ที่ผมนำมาใส่นะครับเพราะว่ามันใส่ได้สี่นิ้วแล้วก็เป็นลูกที่เขาคุ้นๆหูกันนะครับเนาะเพราะมันใส่งานได้จริงนะครับผมเนี่ย อ่าแต่ว่านิ้วนิ้วต้องเล่นตามผมทุกทุกช่องนะครับเด้อนิ้วนิ้วเนี่ยต้องบังคับนิ้วให้ได้ ห้ามลักไก่นะครับบอกผมบอกนิ้วซี่ก็ต้องนิ้วซี่นะครับผม อ่าให้ใส่นิ้วกลางก็คือนิ้วกลางนี่ห้ามลักไก่นะครับผมถ้าลักไก่นี่ขั้นตอนมันก็สิ บ่สมบูรณ์นะครับผมการดีดขึ้นดีดลงก็คือกันดีดลงก็ต้องดีดลงดีดขึ้นก็ต้องดีดขึ้นนะครับผมมันสิเป็นระบบนะครับผมเฮ็ดให้เฮา คล่องตัวในการฝึกนะครับผม อ่าแล้วก็ค่อยสปีดขึ้นไปนะครับผม อ่ามันก็สิต่อไปลูกนี้นะครับอ่าให้เราฝึกลูกนี้ก่อนนะครับผมเอาไหมนะครับผมเอาไหม อ่าให้ฝึกนะครับให้ฝึกให้ฝึกอ่าไปเลยมือละครึ่งครึ่งชั่วโมงเอา ฝึกลูกนี่แหละให้ได้ครึ่งชั่วโมงหรือถึงชั่วโมงนึงนะครับฝึกให้ได้นะครับพอฝึกได้แล้วเขาจะรู้สึกว่าตรงนี้มันสิปวดนะครับ สิปวดตรงนี้นะครับถ้าผู้ใดปวดฝึกแล้วปวดนะครับผมแสดงว่ามาถึกทางแล้วนะครับผม มาถึกทางแล้วนะครับผมให้มุ่งมั่นต่อไปนะครับถ้าพยังบ่ปวด พยังบ่ปวดก็แสดงว่าฝึกฝึกยังบ่ถึงนะครับผมถ้าเขารู้สึกว่าปวดเมื่อยตรงเนี้ย แสดงว่าฝึกถูกต้องนะครับผม อ่า อ่าฝึกไปเรื่อยๆครับฝึกความอ่าสัมพันธ์มือซ้ายมือขวาให้มันคล่องนะครับผมอ่าก็ลองฝึกเบื้องเนาะครับเนาะอ่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ